No ก็สบายดีสบายดีสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีการเบิร์ตสุขสุขคนก็นยินดีตอนรับทุกท่านเข่าสู่ซองเป่าสีบานนาอีกแด้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบมาพบกันในมื้อนี้พี่น้องเอยทางวาสีอ่าสิมาอัปเดตท,ทางเฮือนซานน้องมีน้องไม้เพิ่นพี่น้องเอยเนาะอ่าคือว่าทางสร้างเพิ่นปกๆยู่พี่น้องเอยขึ้นโครงหลังคา พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าหอดขันตอนได้แล้วพี่น้องเอ๋ยกะไปเบิ่งไปสนับสนนพี่น้องเอ๋ยเนาะผู้ทางไอ้สร้างเพื่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยจะในกาแฟฮะพวกพี่น้องฝากกดได้กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ทางเบาซีนั่ด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮ้เบิ่งคลิปกับบุคามโฆษณาให้พี่น้องเอ๋ยเนาะพอมีรายได้เขาเติมเงอกน้ำมันมาถ่ายคลิปได้พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยปั๊บๆพี่น้องเอ๋ยเนาะวอลลาแยกกันห่างพี่น้องเอ๋ย ่าเข้าไปหาทางสร้างแล้วก็ไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเลยเอาไว้เฮ็ดฮอดใส่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ๋อถึงฝาพี่น้องเอ้ยเนาะเจมใส่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง่องการฮอดสแล้วขั้นตอนได้ล่ะโขึ้นคขึ้นโคเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ่ไว้ได้พี่น้องเอ้ยทางไอ้สร้างเพิ่นสร้างรถกําลังเป็นโค้งคือว่ามื้ออื่นพี่น้องเนาะบ่แล้วก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่นีเพิ่นไอีกย่างหลายคนปึ๊บๆๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างอารมณ์ดีเฮา ฮอนสีฮอนสีนนวกันยิมได้ตลอดสบายดีด้วยประมาณมือมือนี่เห็นเห็นรูปเป็นเห็นแบบไว้หน้ามือนี่เนาะ โค้งไม่แบบไม่ลอยเลยเ้ยเนานะคักๆไม่ไงไม่งามไม่ลอยเลย Vảy vảy phía đồng hã? nó, á, that. Vita, cả, ông can vĩnh long, you phía đồng món, nó món, chắc, mượn, chắc mượn, đẹp, với đồng Vảy đẹp phía đồng vĩnh long. Vảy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  vĩnh long. ค,คือคือจะได้ปันในพี่น้องไอ้เนาะตอนนั้สิเป็นหุบเป็นซง <c oughs> ขึ้นสูงก็ห้อนะว่าขึ้นสูงไงห้อนก็อยู่ลมเด้ยันว่าขึ้นสูงแลมันเย็นเนาะแปลว่าเพราะว่าเาใกล้ตะเวนอยู่ลมอยู่ลมกระตำเรล่องนะี้ ี่ว่าอันแันถือหัวหลงหัวล้มเด้ยเขาจ็เย็่านงมันไตเ้นหาวงมันตเต้นนงหอนเนี้ยเนาะที่าเครื่องบารมาเซซีบาร์ด ว่าเดทุก็ข้างไ่นนั้นน่ะว่าก็เอามาตั้งนันี่่าฮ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 ่า่คนละอันโอ้โหข้าก็เลยเดี่ยวว่าเอาใ่ข้าเอาใส่อันนี้่าฮ่าี่าไม่เอนเลย่าฮ่าฮ่าจุดันเนี่ยอันนี้อันดีเลยได้บ่แล้วได้บ่าเาตามมาเล ใช่ทอมีจักตัดเนาะขง <c oughs> มีจักตัดโอ๊ยภาสาเรียมืขอขลอดขลอดจริงรกับ มืดมลไม่ไม่แขง่งสำเน,นา,าได้ออกแห้งได้รอดันว่าด้วยห <c oughs> อนซับแม,มนอยู่กสิซากุนี่อยู่ โอเคแล้วนาั่งนับลงหน่อยเอาเนื้อห้องไคือกิ้นกายปวดประท้วนนี่เลยนับลยโอเผมหลับตา ผมมีได้แสดงมาหางานที่สิง่ายฮะ Nó, ờ, nhìn cay đứa nước nó rùa đấy <laughs>

ตัดในกระเทกนี่นเ,เนาะ้ักในเนาะนี่ khẩu thì nó không chuộn được rồi này Ngôi này ổ hê hình sắp Tiếp loài này tiệm tạm tiệm tạm tiệm tạm chưa

เขาวน์หลาไฟมันเชนหนึ่ง

ไปดีเด้อสิกลับแล้วบ่กลับแล้วโอ้ย <coughs> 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 สาพักนี้เนาะบาดุท้ายบันนี่ จัดเจอยซื้อมัคดเจอยแท้เนาะทางตัดซื้อเลยบัตถาดเลือกมาเยอ่ะพี่น้องเอ้เนาะขึ้นโค้งหลังคาพี่น้องเอ้ฮะกะเซตักพี่น้องเอ้น่าจังได้กะฝากโพยพี่น้องติดตามขั้นตอนต่อไปอีกพี่น้องเอ้เนาะโดยสำนักขี้ทำวันศีรษะในลำลาฟาจ่าเมื่อเด้อพี่น้องเอ้ไปเนาะเมื่อคนละ อัปเดตมาอีกเท่านึงพี่น้องเไยเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางคุณพ่อเพิ่นก่อนพี่น้องไงอันคือเอเนัเอเนยายเ,เพ,พ้นยายเพ้นเพิ่นโดยอ่ะสำหรับคิดนี้พี่น้องทนะ่านวาสีขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณกับคุกทางผู้ใหญ่ใจดีเอฟซี FC, กันสุขสุขสนเนาะที่เข้ามาติดตามฮับส้มทางคลิดอาสีแต่ต้นจนจบประคุณโฆษณาเนาะถามว่าผูนะ้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางท่านได้อยากมาสมทบเป็นแห่เป็นไซบอร์หรือว่าอีหยังก็ติดต่อหาทางเวาสีได้เด้อพี่น้องเอไยเนาะ ทางวังสีพร้อมเป็นสะพานบุญให้เบิดสุขสุขคนเนาะสอยๆให้กันพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ยามแดงได้มันก็นสิลมๆพี่น้องเอง้ยสิสบายจันอยเฮ็ดเวรเฮ็ดงานกบ่ฮ้อนปานดะพี่น้องเอ้ยเนาะพอกันคลิปต่อไปโดยสําหรับคลิปนี้ไปก่อนสนดี